สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับครูกี้นะคะ ในคาบวิชาภาษาไทยนะคะคาบแรกเลยนะคะของสัปดาห์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนกันในเรื่องของคำที่มีฤนะคะฤ เรือรือนะคะคำที่มีฤกับรือนะคะ เดี๋ยวครูกี้ขอขึ้น PowerPoint นะคะ ขอขึ้น PowerPoint สักครู่ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือได้เลยค่ะในหน้า 95 นะคะ นักเรียนเปิดในหนังสือหน้า 95 นะคะ หรือใครที่ไม่มีหนังสืออยู่ตรงหน้านะคะ นักเรียนสามารถดูตามใน PowerPoint คุณครูได้เลยค่ะ
เปิดแล้วค่ะครู
โอเคเยี่ยมเลยค่ะลูกเก่งมากเลยค่ะ สักครู่นะคะ คุณครูขออนุญาตเปิด point ค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
โอเค อนุญาตขยายหน้าจอนะคะ สักครู่ค่ะลูก ขยายหน้าจอนิดนึง สำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนกันในเรื่องของนะคะ เรื่องคำที่มีฤนะคะคำที่มีฤกับรือนะคะคำที่มีฤกับรือ เป็นคำที่ไม่ค่อยใช้กันบ่อยนักนะคะ แต่พวกเราจำเป็นต้องเรียนต้องศึกษาไว้นะคะ อ่านคำนะคะที่มีฤรือนะคะ มาดูแต่ละแบบกันนะคะว่าวิธีการอ่านยังไงนะคะ ต้องอาศัยความจำนะคะลูก คำที่ออกเสียงนะคะเป็นรินะคะ ออกเสียงรินะคะเหมือนอย่างเช่นนะคะ ริดนะคะ อ่านว่าริดนะคะ แบบนี้นะอ่านว่าริด ต่อไปทฤษฎี นะคะทฤษฎีนะคะคำอ่านนะทฤษฎีนะคะ ถ้าเป็นคำลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียนต้องอ่านว่ารึนะคะ อ่านออกเสียงนะคะ อ่านออกเสียงเป็นตัวรึนะคะ อ่านออกเสียงรึนะคะ ถ้าแบบนี้ออกเสียงรินะคะคำ ตัวรึนี่แหละนะคะ ตัวรึแต่เวลาอ่านให้อ่านออกเสียงเป็นรินะคะ แสดงว่านักเรียนต้องจำนะคะ มันเป็นคำเฉพาะว่าต้องอ่านเสียงแบบนี้นะคะ เป็นทฤษฎีตายตัวมันแล้วนะคะ นักเรียนต้องจำเนาะ ต่อไปตัวรึนะคะ ถ้าอยู่ในรูปคำแบบนี้ต้องอ่านออกเสียงรึนะคะ เหมือนเช่นคำว่าฤดูนะคะฤดูนะคะ มีคำอ่านในด้านหลังนะคะฤดู ต่อไปนะคะคำที่สองอ่านว่าฤาษีนะคะฤาษีนะซึ่งมีอยู่ในเรื่องที่เราเรียนไปนะคะ บทที่7นะคะความฝันเป็นจริงได้นะคะฤาษีนะคะ ที่เวหาไปเจอใช่ไหม นะคะ ต่อไปนะคะพฤศจิกายนนะคะพฤศจิกายน เดือนที่11นั่นเองนะคะ เดือนพฤศจิกายนต่อไปพฤษภาคมนะคะซึ่งเป็นเดือนที่5ใช่ไหมคะต่อไปพฤหัสบดีนะคะชื่อวันนั่นเองนะคะ พฤหัสบดีนะคะ อ่านว่าพฤก็ได้นะคะพฤหัสบดีนะคะหรือพฤหัสบดีนะคะคำนี้สามารถอ่านได้สองแบบนะคะลูก ต่อไปนะคะ ตัวฤที่ออกเสียงเป็นเรอนะคะตัวฤที่ออกเสียงเป็นเรอนะคะเหมือนอย่างเช่นคำว่าฤกษ์นะคะอ่านออกเสียงสระเออนะคะเรอนะคำว่าฤกษ์นะคะนักเรียนก็ต้องจำเช่นเดียวกันนะคะว่าคำนี้ต้องอ่านว่าฤกษ์นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคำว่ารือนะคะรือที่อ่านออกเสียงเป็นรือนะคะ รือที่อ่านออกเสียงเป็นรือเหมือนเช่นคำว่าฤาษีนะคะอนุฤาษีอันนี้ฤาษีนะคะ ฤาษีนะอันนี้ตะกี้ขอโทษด้วยนะคะอันนี้ฤาษีนะคะตะกี้ฤาษีนะคะขอมาอัพด้วย อันนี้ฤาษีนะคะ ขอแอดมิดสอบพิธีบาลแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้เรียนแค่เรื่องนี้แหละนะคะแค่ฤกับรือนะคะ ทีนี้เดี๋ยวต่อไปนะคะ วันนี้เรียนแค่เรื่องเดียวนี่แหละต่อไปเดี๋ยวครูขอไปอธิบายแบบฝึกหัดเลยนะคะมีใครไม่เข้าใจตรงไหนอีกบ้าง สำหรับฤกับรือมีใครไม่เข้าใจตรงไหนอีกบ้างยกมือถามได้เลยค่ะ โอเคเข้าใจใช่ไหมนะคะถ้างั้นเดี๋ยวครูไปต่อแบบฝึกหัดเลยนะคะถ้านักเรียนเข้าใจวิธีการอ่านฤกับรือแล้วนะคะ นักเรียนสามารถไปทบทวนได้ด้วยตัวเองเพราะไม่ยากเลยนะคะเรื่องนี้นะคะฤรือนะคะต่อไปขอไปต่อที่แบบฝึกหัดเลยนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะคุณครูจะให้พวกเราทำนะคะ หน้า69ค่ะไปเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะลูก หน้า69ค่ะ69กับ70นะคะสองหน้าค่ะ69 70
ครูคะหนูทำแล้วค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะใครที่ทำแล้วเก่งมาก
ครูคะหนูทำแล้วค่ะห
โอเค
น้า 69กับ70หนูทำแล้วค่ะ
โอเคเก่งมากเลยลูกโอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทำนะคะ
แล้วค่ะ
อยู่เป็นกำลังใจเพื่อนก่อนถ้างั้นนะคะ แป๊บหนึ่งโอเคกำลังมา เก่งมากเลยจากคนที่ทำแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เปิดหรือยังเอ่ยนะคะ ดูที่หน้า69ก่อนนะคะลูก ดูที่หน้า69ก่อนเนาะ ดูหน้า69ก่อนเลยค่ะ ดูที่ข้อ3ก่อนนะคะลูกนะคะดูตามเมาส์ที่ครูชี้ไปได้เลยค่ะดูตามลูกศรที่ครูชี้นะคะ ข้อ3เขาบอกว่าให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำที่กำหนดนะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำที่กำหนดนะคะมาดูคำแรกก่อนนะคะคำว่าบันดาล อันนี้หลุดไปคำว่าบันดาลนะคะ ดูค่ะคำว่าบันดาลนะคะคือคำกริยานะคะลูก คำว่าบันดาลคือคำกริยานะคะ หมายถึงคำนะคะมาคือหมายถึงทำให้มีขึ้นนะคะ ดูคำแรกก่อนนะความหมายของคำแรกเพื่อเราจะได้เอาไปแต่งประโยคนะคะลูกตั้งใจฟังค่ะ คำว่าบันดาลนะคะเป็นคำกริยานะคะหมายถึงทำให้มีขึ้นเกิดขึ้นนะคะ
งานเข้าเรียนหรือเปล่านะ
การทำให้มีขึ้นเกิดขึ้นด้วยฤทธิ์หรือแรงอำนาจนะคะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่าบันดาลนะคะเป็นคำกริยาเนาะ เป็นคำกริยาหมายถึงทำให้มีขึ้นนะคะหรือว่าเกิดขึ้นด้วยฤทธิ์นะคะหรือแรงอำนาจนะคะสิ่งใด
ที่บ้านนี่เลย รักษาที่ไป
ตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง
ไม่สองแขน แบบนั้นแหละ
การทำให้มีขึ้นนะคะหรือเกิดขึ้นด้วยแรงอำนาจนะคะ
นะ
หรือฤทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่ง
ดู แล้วไง
ตัวอย่างคนที่ทำแล้วช่วยยกตัวอย่างให้เพื่อนๆหน่อยสิคะลูกซุนฟาทำแล้วใช่ไหมอันนี้
ในการไม่เปิดจะรู้ว่าลูกเรียนหรือเปล่าไม่เลยไม่รู้ชื่ออยู่เรียนนั่นแหละ
ซุนฟาแต่งว่าไงคะลูก
ไม่รู้ อยู่บ้านเดี๋ยวเล่นโทรศัพท์ไม่เข้าเรียน
ซุนฟาแต่งว่าไงคะลูก
หนูทำแล้วค่ะ
ช่วย
ไม่สั่ง
บอกเพื่อนหน่อย
แต่ว่าโรงเรียนเขาเนี่ยแบบ
ซุนฟาแต่งว่าไง
เรื่องเทคโนโลยีนี่มันมากเลยอ่ะบางทีผู้ปกครองทำไม่ทันเหมือนกันอ่ะพี่จีนเนี่ย
เทวดาบัน ดาล เทวดาบันดาลภพให้ฉัน
อะไรคะ เร็ว มีใครจะยกตัวอย่างให้เพื่อนอีกบ้าง ของมาเรียมแต่งว่าไงมาเรียมแต่งว่าไงคะลูก มาเรียมแต่งว่าไงเอ่ย
เทวดาบันดาลภพให้ฉัน หนู
ของซุนฟ้าว่าไงนะเมื่อกี้
สืบ ทำน้องฉันตกบันได
เอาข้อแรกก่อนเอาบันดาลก่อนเอาบันดาลก่อนลูก
บันดาลหนูบอกแล้วตะกี้
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะโอเคเสียงไม่
เมื่อกี้ซินฟ้าปิด โพง
อ๋อโอเคโอเค คนอื่นนะคะคนอื่นที่ไม่ นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะ คนที่ยังครูไม่ได้เรียกชื่อนักเรียนรบกวนปิดไมค์ก่อนนะคะมันจะรบกวนเสียงคนที่คุณครูจะให้พูดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอ่ยชื่อเองว่าจะให้ใช้ นักเรียนคนไหนเปิดนะ มันจะกลายว่าเสียงมันมารบกวนนะคะ รบกวนเพื่อนที่กำลังตอบอยู่เนาะโอเค คำว่าบันดาลอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อคนที่เพิ่งเข้ามาเนาะ ครูให้ความหมายของเขาบันดาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำว่าบันดาลนะคะเป็นคำกริยานะคะ หมายถึงนะคะความหมายของมันนะคะหมายถึงทำให้มีขึ้นเกิดขึ้นนะคะด้วยฤทธิ์หรือแรงอำนาจนะคะ ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเหมือนอย่างเช่น อะไรคะ เทวดาเหมือนตะกี้ที่หลายคนนะคะ บอกมาตะกี้นะคะหมายถึงนะคะ เทวดาบันดาล เทวดาบันดาลให้เกิด อะไรคะ นักเรียนนั่นได้เลยขอแอดมิดเพื่อนแป๊บนึงนะคะ เทวดาบันดาลให้เกิด ฝนตกแบบนี้ก็ได้นะคะ เทวดาบันดาลให้เกิดฝนตกนะคะทำให้เกิดขึ้นด้วยแรงฤทธิ์อำนาจ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คือสิ่งที่มีฤทธิ์ สิ่งที่มีฤทธิ์จะต้องเป็นไงคะเทวดานางไม้ นะคะ หรือถ้าตามศาสนาเราก็ จะต้องเป็นบรรดาไมกะหรือนาบีแบบนั้นนะคะโอเคนะคะแสดงว่าต้องเป็นผู้ที่มีอำนาจเนาะถึงจะทำได้ต่อไปคำว่าบันไดนะคะดูคำที่สองนะคะ คำที่สองก่อนนะคะดูความหมายก่อนเพื่อนักเรียนจะได้นำไปแต่งประโยคได้ถูกนะคะตั้งใจฟังเนาะ คำที่สองนะคะคำว่าบันไดนะคะบันไดนะคะคือคำนามนะคะเป็นคำนามเนาะ หมายถึงนะคะสิ่งที่ทำเป็นขั้นๆตามแนวนอนนะคะทำให้สามารถขึ้นลงได้ นะคะบันไดนะคะพวกเรารู้อยู่แล้วคำหมายคำนี้นะคะไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะ นักเรียนขึ้นบันไดนะคะไปยังชั้นเรียนของตัวเองก็ได้นะคะง่ายๆเลยฉันขึ้นบันไดนะคะก็เป็นประโยคแล้วนะคะง่ายๆเลย นะคะหรือว่าจะใส่เป็นชื่อก็ได้ นะคะ วิธีการเยอะแยะนักเรียนแต่งได้อยู่แล้วคำนี้ต่อไปคำว่าบันทึกนะคะคำที่สามนะคะบันทึกนะคะเป็นคำกริยานะคะหมายถึงจดไว้เพื่อช่วยจำนั่นเองค่ะ นักเรียนก็จะแต่งไปได้เลยตามบอกของตัวเองนะคะ ฉันบันทึก เรื่องที่ครูสอนก็ได้นะคะต่อไปคำว่าบันเทิงนะคะ ต่อไปคำว่าบันเทิงนะคะที่สี่เนาะ บันเทิงนะคะเป็นคำกริยานะคะลูกนะคะเป็นคำกริยาหมายถึงเบิกบานนะคะหรือว่ารื่นเริงหรือว่าสนุกสนานก็ได้ค่ะ มีสามความหมายนะคะเบิกบานรื่นเริงหรือสนุกสนานค่ะ ต่อไปคำที่5เลยนะคะ คำว่าบรรลือบรรลือนะคะเป็นคำกริยาเช่นเดียวกันค่ะลูกหมายถึงการเปล่งเสียงดังก้องนะคะบรรลือหมายถึงการเปล่งเสียงดังก้อง นะคะหรือว่าโด่งดังนะคะไปความหมายหนึ่งได้ว่าโด่งดังเลื่องลือนะคะ หรือว่าอีกความหมายหนึ่งหมายถึงการรู้กันทั่วไป เหมือนอย่างเช่น อะไรคะลิซ่านะคะลิซ่าตอนนี้คะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะบรรลือโลกเลยนะคะ ลิซ่านะคะโด่งดังบรรลือโลกโอเคก็ได้อยู่นะคะง่ายๆเข้าใจได้นะคะ พอลิซ่าตอนนี้เก่งมากเลยใช่ไหมคะเป็นไอดอลของวัยรุ่นเลยนะคะ ขอไปต่อเลยนะคะต่อไปนะคะ ฝึกการใช้ภาษานะคะมาดูที่ข้อ1ย่อยนะคะลูกอ่านปริศนาคำทายแล้วเติมคำที่มีรือรือในช่องว่างและเขียนคำอ่าน นะคะ อ่านคำปริศนานะคะนักเรียนอ่านปริศนาคำทายแล้วเติมคำที่มีรือรือในช่องว่างและเขียนคำอ่านตัวอย่างนะคะ ฉันคืออะไรสูงใหญ่ใบหนามีมากในป่านะคะมีมากในป่านกกาอาศัยนั่นก็คือคำว่าพฤกษานั่นเองค่ะ นั่นคือว่าพฤกษานั่นเองพฤกษาหมายถึงป่านะคะพฤกษานะคะ ต่อไปที่นี้มาดูของนักเรียนเลยนะคะ เดี๋ยวมีภาพมาให้นะคะเขามีภาพมาให้ด้วยนะคะมีภาพใบมาให้ด้วยนะคะ ฉันคืออะไรบอกใบอากาศ ร้อนหนาวฝนสาด เปลี่ยนเวียนครบปี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไรบอกใบอากาศ ร้อนหนาวฝนสาด เปลี่ยนเวียนครบปีคืออะไรคะ คืออะไรคะเปิดไมค์เลยค่ะลูก เปิดไมค์เลยค่ะ
ฤดู
ฤดูค่ะใส่ลงไปูเลยนะคะอันนี้ตรงนี้คือคำเขียนนะคะลูกอันนี้ใส่คำเขียนด้านหลังนี้คือคำอ่านนะคะ
ฤด
ครูอธิบายไปแล้วคำเขียนคำอ่านทำยังไงนะคะฤดูนะคะฤดู รอฤดออูดูนะคะอ่านว่าฤดูอันนี้ก็คืออันนี้ใช้รอเรือนะคะด้านหน้านี้ใช้ตัวฤด้านหลังใช้รอเรือสระอึรออึฤ ขีดดออูดูฤดู
นี่
โอเค ต่อไป ดูหน้าต่อไปนะคะหน้า70นะคะหน้า70ไปดูคำใบ้ก่อนนะคะซึ่งให้มาเป็นบทประพันธ์ในรูปแบบของ กลอนนะคะ ในรูปแบบของกลอนเพื่อเราเข้าใจง่ายนะคะดูนะคะฉันนั้นคืออะไร อาศัยในป่าจำศีลภาวนา เวทมนต์มากมีอีกครั้งหนึ่งฉันนั้นคืออะไรอาศัยในป่าจำศีลภาวนาเวทมนต์มากมี
พระฤาษี
ฤาษีค่ะนี้
พระฤาษี
ฤาษีค่ะใส่ลงไปเลยฤาษีนะคะไม่ใช่ฤาษีฤาษี ฤาษี ฤาษีใส่ไปค่ะฤาษี ฤาษีนะคะ ใส่ลงไปเลยใส่คำเขียนก่อนและตามด้วยคำอ่านค่ะ
ทำแล้วค่ะ
โอ้เยี่ยมเก่งมากเลยค่ะลูกถ้างั้นช่วยอยู่เป็นกำลังใจเพื่อนๆก่อนนะคะหรือจะช่วยตอบก็โอเคมากเลย ต่อไป
ทำแล้วค่ะ
เก่งเลยลูกเก่งเลยค่ะต่อไป รู้ไหมเดือนอะไรต่อท้ายเมษา ก่อนถึงมิถุนาหนูจ๋าทายดูเดือนอะไรคะลูก เดือนอะไรคะ เดือนอะไรคะ
บ้าสัตว์
เดือนที่ต่อท้ายเดือนเมษาแต่จะถึงก่อนเดือนมิถุนาเดือนอะไรคะ
เดือนพฤษภาคม
โอเคเยี่ยมมากเลยค่ะเดือนที่5นั่นคือเดือนพฤษภาคมค่ะลูกนะคะซึ่งพวกเราได้อ่านไปแล้วตะกี้ในเนื้อหาใช่ไหมนะคะคุณครูให้ไปแล้วตะกี้ตอนขึ้นPowerPoint ใช่ไหมใส่ลงไปเลยค่ะลูก พฤษภาคมนะคะ พฤษภาคมมีอยู่ในหนังสือหน้า95นะคะสำหรับคนที่เพิ่งมานะคะเพื่อนเรียนไปแล้วตะกี้หน้า95นะคะเดี๋ยวนักเรียนค่อยดูอีกครั้งหนึ่งนะคะดู คลิปย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งได้เลยสำหรับคนที่เพิ่งมาไม่ต้องเสียใจค่ะ ต่อไปต่อเลยนะคะไปต่อข้อต่อไปเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลา ต่อไป ที่ปริศนามาว่าวิชาอะไรนะคะวิชาอะไรสอนให้ฟุตฟิต เด็กน้อยตัวนิดท่อง ABC อะไรคะ วิชาอะไร ใช่หรือเปล่า ครบไหมครบไหม
ตามเลย
วิชาอะไรสอนให้ฟุตฟิตเด็กน้อยตัวนิดท่อง ABC เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะมันจะครบไหมมันจะครบไหมนะ แป๊บนึง
โอ้ตามยองฟ้า
อ๋อวิชาอังกฤษโอเคใส่ลงไปเลย
วิชา
วอี อ๋อมันไม่มีวิชาวะ อ๋อภาษาอังกฤษใส่ลงไปเลยค่ะ ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ใส่เข้าไปค่ะใส่ลงไปเลยลูก ภาษาอังกฤษ
พอสามเผ่าอันนี้รอ
พออาพาโสอาสาออะงออัง กอไก่ตัวรึแล้วก็ สอฤาษีค่ะ
ซอสาลานอิตุสรสีเนาะ
อังกฤษนะคะออะงออังกอไก่ตัวรึและก็สรสีค่ะ โอเค พี่ดาวเพิ่งมา มีใครไม่ทันข้อไหนบ้างคะลูกนะคะ การบ้านวันนี้มีแค่2หน้าเองค่ะ เรียนเรื่องเดียววันนี้เรียนใน
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยค่ะสำหรับคนที่เสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปส่งทางไลน์ส่วนตัวคุกกี้เช่นเดิมค่ะ มีใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าไม่ทันแบบฝึกหัดข้อไหนสอบถามเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ทันข้อไหนหน้าไหนสอบถามได้เลยค่ะ
อ้าว
ครูครับอ่านว่าเขียนไหมครับ
ตรงไหนครับ
อ่านว่า เขียนไหมครับ
เขียนคำอ่านด้วยจ้า
Di Mek Giwi nak jual ambil video masuk belah-belah nak.
Tidak suka.
Ya, masuk belah.
บอทจ้าบอทเข้าเกมจ้าบอทบอท
Tidak suka.
ครับบอทบอท
มีใครไม่ได้ข้อไหนไหม
บอทบอทบอท
ใครไม่เข้าใจเรื่องไหนไม่เข้าใจข้อไหนสอบถามได้เลยค่ะ การบ้านสำหรับวันนี้นะคะ มี2หน้านะคะ คือหน้า 69 กับ
นี่
70 ค่ะ
หน้า69
กับ70
หน้า 69 70 นะคะ
หน้า69กับ70มันเหรอ
การบ้านวันนี้คุณครูให้แต่งประโยคนะคะ แต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้และก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำปริศนานะคะ ที่เขาให้มานะคะ อ่านคำปริศนาคำทายและเติมคำที่มีฤกับรือนะคะ ลงในช่องว่างและเขียนคำอ่านนะคะ
เก้า
การบ้านมีแค่2หน้า วงไว้เลยค่ะ วงไว้ที่เลขหน้าเลยหน้า 69 กับ 70 นะคะ
นี่ยังไม่
เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ
ประโยชน์
รบกวนผู้ปกครองนะคะ หรือว่านักเรียนที่สามารถทำได้นะคะ ถ่ายรูปส่งทางไลน์คุกกี้เช่นเดิมค่ะ ไม่ทราบว่านักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนสอบถามได้เลยค่ะ
ค่ะ
มีอีกไหม ถ้าไม่มีคุณครูขอ จบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้ก่อน มีไหมเอ่ย
Tidak
ไม่มี
สุนฟ้าไม่มีนะคะ ท่านอื่นมีใครสงสัยไหมนักเรียนคนอื่น
ไม่มี
ไม่มีแล้วเนาะ จ้าสบายสอง
ไม่มีเลยค่ะ
ประโยคแต่งประโยคด้วยค่ะ ครูให้ความหมายของคำไปแล้วนะคะ จ้า สบายตรงนั้นทำด้วยลูก เดี๋ยวนักเรียนสามารถดูได้ย้อนหลังค่ะสำหรับคนที่เพิ่งมานะคะ หรือไม่ทันตรงไหนนะคะ จะสอบถามในนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าใครไม่สะดวกจะสอบถามนักเรียนสามารถเรียนย้อนหลังในคลิปวิดีโอได้เดี๋ยวคุณครูจะลงให้ในไลน์เหมือนเดิมค่ะลูก คุณครูให้ชนิดของคำนะคะ และความหมายของคำไว้แล้วค่ะ สำหรับต้นไลฟ์ตะกี้นะคะ สรุปว่าสองหน้านะคะ ไม่มีใครสงสัยเนาะ การบ้านวันนี้มีหน้า 69 กับ 70 โอเคนะคะ
ไม่มีค่ะ
สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าไม่มีใครสงสัยตรงไหนแล้วนะคะ วันนี้มาเรียนเยอะมากหลายคนเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 คนนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ดีใจมากพวกเราให้ความร่วมมือนะคะ แต่ว่าที่สำคัญอย่าลืมส่งงานนะคะ มาเรียนเยอะแต่ส่งงานด้วยเนาะ โอเค เก่งมากเลยนะคะตบมือตัวเองหน่อยเร็ว ตบมือตัวเองหน่อยนะคะ เก่งมากเลย เก่งทุกคนเลยนะคะ ตบมือตัวเองนะคะ ทุกคนมาเรียนนะคะ เรียนเยอะมากขึ้นนะคะ11 คนวันนี้ โอเคนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ออกไปไหนใส่แมสนะคะ สวมใส่แมสนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีเจลแอลกอฮอล์นะคะพกไปด้วยนะคะ ล้างมือสักนิดหนึ่งนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย
วะอะลัยกุมุสสลาม